สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับบริษัท King Intelligent Technology จำกัดหรือ King IT นั่นเอง และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ Wi-Fi Range Extender ยี่ห้อน้องใหม่ AIRPHO ในรุ่น ARE 400 นั่นเองครับ ARE 400 ตัวนี้คือ Wi-Fi Range Extender หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าตัวดูดสัญญาณ Wi-Fi มีความสามารถในการดูด Wi-Fi ที่ 2 ความถี่นะครับ คือ 2.4 ที่ 300 เมกะบิต per sec แล้วก็ 5 GHz ที่ 867 เมกะบิต per sec สำหรับตัวอุปกรณ์นะครับ มีความสวยงามน่าใช้ครับ มีเสาอากาศ 2 เสานะครับ มีไฟสถานะ มีปุ่ม WPS ช่องระบายความร้อน แล้วก็มีพอร์ตแลนสำหรับต่อใช้งานได้ด้วยครับผม สำหรับการใช้งานเดี๋ยวผมจะสาธิตด้วยอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น ซึ่งมีตัวปล่อย Wi-Fi อยู่ชั้น 1 นะครับ แล้วก็ชั้น 2 ใช้งานได้ปกติ ชั้น 3 สัญญาณเริ่มอ่อนตัวลง ส่วนชั้น 4 ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ในสถานการณ์นี้เราจะใช้ ARE 400 นะครับ เสียบปลั๊กทวนสัญญาณไว้ที่ชั้น 3 เพื่อให้สัญญาณใช้งานได้ถึงชั้น 4 ครับผม การตั้งค่าก็ไม่ยากครับ เริ่มแรกก็ Connect Wi-Fi ไปที่ AIRPHO จากนั้นเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา พิมพ์หมายเลข IP 192.168.10.1 ครับ ในหน้าแรกเขาจะบังคับให้เราเปลี่ยน password สำหรับเข้าไปตั้งค่าอุปกรณ์ อย่างน้อย 6 ตัวนะครับ หน้าต่อไปตั้งค่า Wi-Fi 2.4 เลือก Wi-Fi ต้นฉบับด้วยการสแกน เมื่อได้แล้วใส่รหัสผ่านตัวเดียวกันกับต้นฉบับนะครับ confirm เสร็จแล้วอย่าลืมเปลี่ยนชื่อให้สอดคล้องกันกับตัวแรก อาจจะเติมตัวเลขต่อท้ายนิดหน่อย ต่อไปก็คลื่น 5G ครับ ทำด้วยวิธีเดียวกัน Connect Wi-Fi ต้นทางใส่รหัสผ่าน ตัวเดียวกันกับต้นทาง จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อให้สอดคล้องกัน เสร็จแล้วกด next ได้เลย อย่าลืม confirm ด้วยนะครับ จากนั้นก็รอให้อุปกรณ์บูตตัวเองจนถึง 100% เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับผลลัพธ์การใช้งานนะครับ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ก็คือ ผลลัพธ์การใช้งานผ่านตัวดูดสัญญาณตัวนี้ที่บริเวณชั้น 3 ชั้น 4 นั่นเองครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับ AIRPHO แบรนด์น้องใหม่ ถือว่าร้ายกาจเลยทีเดียวใช่ไหมครับ หากคุณสนใจสินค้าตัวนี้สามารถติดต่อได้ตามช่องทางดังนี้ครับ และเช่นเคยครับ สินค้ารับประกันตัวจริงต้องวอยคิงเท่านั้น ขอบคุณครับ สวัสดีครับ